กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ
คนดูครับนี่คือ mariposas ครับหรือชื่อภาษาไทยว่าผีเสื้อจักรพรรดินั่นเอง สามารถเล่นได้ สองถึงห้า คนครับ เหมาะสำหรับบอร์ดเกมเมอร์อายุ สิบสี่ ปีขึ้นไป และใช้เวลาในการเล่น สี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า นาทีโดยประมาณ และแน่นอนครับ มีชื่อภาษาไทยอยู่บนหน้ากล่องแบบนี้ แปลว่าอะไร เกมนี้ได้รับลิขสิทธิ์แปลไทยอย่างถูกต้องโดยร้าน The Stronghold นะครับ นั่นหมายความว่า component ใดๆ ได้ตามมาตรฐานเลย และ rulebook มาเป็นภาษาไทย ดังนั้นคุณผู้ชมอ่านได้เข้าใจง่าย ๆ เลยครับ เรื่องราวของ mariposas นี้นะฮะ เราจะเล่นเป็นผีเสื้อจักรพรรดิครับ ซึ่งถิ่นกำเนิดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประเทศเม็กซิโกครับ ในเกมนี้เริ่มต้นในฤดูใบไม้ผลิฮะ คุณจะบินจากประเทศเม็กซิโกไปยังทวีปอเมริกาเหนือ เพื่อทำการขยายเผ่าพันธุ์ แล้วก็บินกลับมาที่ประเทศเม็กซิโกในฤดูใบไม้ร่วงนั่นเอง อ่ะ เริ่มจากการ set up ก่อนเลยนะครับผม วางกระดานไว้ที่กลางโต๊ะครับผม จากนั้นทำการแยกการ์ดฤดูกาลนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ สาม สีด้วยกัน สีเขียวอ่อนนี้นะครับจะเป็นฤดูใบไม้ผลินะครับ สีเหลืองคือฤดูร้อนครับ และสีส้มคือฤดูใบไม้ร่วง เลือกมาสีละหนึ่งใบวางไว้ตามตำแหน่งนะครับ จากนั้นทำการเปิดการ์ดฤดูใบไม้ผลิออกมาแบบนี้ทำการสับการ์ด action ครับ แล้วแจกให้กับผู้เล่นทุกคนคนละ สอง ใบ แจกผีเสื้อให้กับผู้เล่นคนละ หนึ่ง สีนะครับผม แล้วก็แจกตัวนับแต้มให้มีสีเดียวกัน แล้วก็เอาไปวางไว้ในจุดเริ่มของกระดานนี่เราก็วางไว้ตรงนี้นำผีเสื้อรุ่นที่หนึ่งครับ ก็คือผีเสื้อที่มีเลขหนึ่งนั่นแหละ เอาไปวางไว้ที่จุดเริ่มต้นนะครับ อย่าตกใจนะถ้าเกิดว่าจุดเริ่มต้นมันมีคำว่าจุดสิ้นสุด เพราะในเกมนี้จุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดคือจุดเดียวกันนะครับคุณผู้ชมเอาไปวางไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของเกมนี้ก็คือรัฐมิชัวกังในประเทศเม็กซิโกนั่นเองครับ จากนั้นครับนำผีเสื้อรุ่นสองนะฮะ ซึ่งก็คือผีเสื้อที่มีเลขสองนั่นแหละ ไปวางไว้บนการ์ดฤดูร้อนครับหนึ่งตัว แล้วก็นำผีเสื้อรุ่นสามครับไปวางไว้ที่การ์ดฤดูใบไม้ร่วงอีก สอง ตัว แยกโทเค็นดอกไม้ทั้ง ห้า ชนิดครับ แล้วจัดวางไว้ในจุดที่คุณสามารถเอื้อมถึงได้ แยกการ์ดวงจรผีเสื้อนะครับออกเป็น step ของเขานะฮะ โดยที่พื้นเนี่ยเขาก็จะมีบอกอยู่แล้วว่าต้องวางการ์ดอะไร แยกทั้งรูปและสีของเขานะครับผม แล้วก็จัดเรียงไว้บนกระดานแบบนี้ ส่วนช่องที่อยู่ทางขวานี้นะครับผมก็ให้สุ่มเอาแผ่นความสามารถพิเศษเนี่ยมาวางไว้แถวละหนึ่งใบ สุ่มแล้วก็เปิดออกมาดูครับ ส่วนแผ่นความสามารถที่ไม่ได้ใช้นะครับเก็บลงกล่องได้เลยครับ แยกการ์ดโบนัสการอพยพนะครับ แยกไว้ตามประเภท แล้วก็วางไว้ข้างกระดานในจุดที่ทุกคนสามารถเอื้อมถึงได้นะครับ เช่นเดียวกันครับ วางลูกเต๋าไว้ในจุดที่ทุกคนสามารถเอื้อมถึงได้เช่นกันสำหรับแผ่นโทเค็นจุดพักพิงนะครับผมซึ่งหน้าตาเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เอาไปวางไว้ตามจุดพักพิงในเมืองต่างๆ ทั่วกระดานนะครับ ซึ่งจุดพักพิงก็คือจุดที่มีชื่อเมืองนี่แหละ แล้วตรงนี้ก็จะว่างๆเป็นรูปเมืองไว้ คุณก็เอาโทเค็นจุดพักพิงไปวางเอาไว้ในแต่ละช่องจนครบทั้ง สิบหก ช่องนั่นเอง set up เสร็จเรียบร้อยก็สุ่มหาผู้เล่นคนแรก แล้วก็มาขยายพันธุ์ผีเสื้อกันครับ ในเกมนี้นะครับเราจะเล่นกันเป็นฤดูนะฮะ โดยเริ่มต้นจากฤดูใบไม้ผลิไปที่ฤดูร้อนและจบที่ฤดูใบไม้ร่วงนะครับ โดยในแต่ละฤดูเนี่ยจะมีจำนวน turn ในการเล่นที่แตกต่างกัน เริ่มจากฤดูใบไม้ผลิจะมี turn ในการเล่น สี่ turn ฤดูร้อนครับจะมี turn ในการเล่น ห้า turn และสุดท้ายฤดูใบไม้ร่วงจะมี turn ในการเล่น หก turn ครับ เมื่อถึงตาของคุณนะครับ คุณจะต้องเลือก action จากการ์ด action ที่อยู่บนมือของคุณนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าการ์ดบนมือของคุณเนี่ยได้ action ที่ซ้ำกันนะครับ คือหน้าตาเหมือนกันเพี้ยๆแบบนี้ หรือว่าได้การ์ดที่เป็นการ์ด reuse ทั้ง สอง ใบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น reuse ของตัวเองหรือ reuse ของคนอื่นก็ตาม หากเป็น reuse ทั้งคู่ หรือเป็น action ที่เหมือนกันทั้งคู่นะครับ คุณจะมีสิทธิ์ในการทิ้งการ์ดที่ซ้ำกัน จะทิ้ง หนึ่ง ใบก็ได้ หรือทิ้ง สอง ใบก็ได้ แล้วทำการจั่วการ์ดใบใหม่จากกองการ์ด action ขึ้นมาครับ ทีนี้เมื่อมีการ์ดที่มันไม่ซ้ำกัน หรืออยากจะเล่นการ์ดที่มันซ้ำกันอยู่แล้วก็ตามแต่นะครับ คุณก็เลือกการ์ดหนึ่งใบในมือคุณ วางไว้บนโต๊ะครับ เพื่อบอกว่า action ที่คุณใช้ในตานี้คืออะไร จากนั้นครับคุณก็ทำตาม action ที่ระบุเอาไว้บนการ์ด ทีนี้อธิบายสั้นๆครับว่าการ์ด action แต่ละใบนั้นมีความหมายว่าอย่างไรบ้าง สังเกตครับบนการ์ด action เนี่ยหลักๆแล้วนะครับเขาจะมีรูปผีเสื้อแล้วก็ลูกศรถูกต้องไหมความหมายของแต่ละสัญลักษณ์ก็คือจำนวนผีเสื้อนะครับผมที่อยู่บนการ์ดเนี่ยหมายถึงจำนวนครั้งที่คุณสามารถเดินได้นะครับในตานั้น โดยในแต่ละครั้งเนี่ยคุณสามารถเดินได้ตามจำนวนลูกศรที่ปรากฏอยู่ อย่างเช่น สาม เซตนี้เหมือนกันนะครับแต่ละเซตบอกว่าผีเสื้อหนึ่งตัวสามารถเดินได้หนึ่งช่อง แล้วก็มีช่องที่เป็นหกเหลี่ยมตรงปลายทางนี้ด้วย ช่องที่เป็นหกเหลี่ยมนี้หมายถึงว่าคุณจะได้รับทรัพยากรก็คือดอกไม้นั่นแหละที่อยู่ในช่องที่คุณไปถึงนั่นเอง เรียกง่ายๆว่าจุดแวะพักนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าในการ์ดเนี่ยมีรูปผีเสื้อมากกว่า หนึ่ง ตัวนะครับ ในการเดินแต่ละครั้งเนี่ยคุณสามารถเดินผีเสื้อตัวเดิม ซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ได้นะครับ อธิบายเพิ่มให้เห็นภาพอีกนิดนึงละกันนะครับ ใบนี้ครับคุณสามารถเดินผีเสื้อได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น แต่หนึ่งตัวที่ว่านี้สามารถเดินได้ถึง ห้า ช่อง แล้วก็ยังได้รับของจากจุดแวะพักที่ไปจอดตอนจบด้วย อีกสักหนึ่งใบครับผม ใบนี้ครับผีเสื้อหนึ่งตัวครับสามารถเดินหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งที่ว่านี้เดินได้สี่ช่อง แต่สังเกตว่าในช่องของจุดแวะพักนี้มีสัญลักษณ์เพิ่มเติมขึ้นมานะฮะ หมายความว่าอะไร นอกเหนือจากที่คุณจะได้รับดอกไม้จากช่องที่คุณไปหยุดแล้ว คุณสามารถรับดอกไม้ที่อยู่ในช่องติดกันได้ด้วยเพิ่มอีกหนึ่งอัน แปลว่าถ้าเกิดใช้การ์ดใบนี้สามารถเก็บทรัพยากรได้ทีเดียวถึง สอง ชิ้นเลย นอกจากนี้ครับยังมีการ์ดที่เรียกว่า reuse ด้วยนะครับผม reuse นี่ลักษณะก็คือจะเป็นรูปลูกศรนี้นะฮะจะมีอยู่ สอง แบบด้วยกันนะครับ คือใช้ action ของตัวเองที่ใช้ไปแล้วก่อนหน้านี้ในฤดูนี้ กับอีกหนึ่งใบนะครับก็คือ reuse action ของผู้เล่นคนอื่นที่ถูกใช้ในฤดูนี้ที่อยู่บนโต๊ะนั่นแหละว่าง่ายๆนะครับ ทีนี้เราก็จะใช้ action ถูกไหมเราก็วางไป อย่างสมมุติผมใช้ใบนี้เดินได้ สาม ครั้งครั้งละ หนึ่ง ช่อง ผมก็จะทำการเดินผีเสื้อของผมนะครับ เดินได้ สาม ครั้ง แต่ละครั้งก็นับเป็นการแวะพักด้วยดังนั้นผมเอาพี่ขาวของผมเนี่ยเดินครั้งที่หนึ่งเดินได้หนึ่งช่องบัว อ่ะจอดตรงนี้ผมได้ดอกไม้สีเหลืองผมก็จะหยิบโทเค็นดอกไม้สีเหลืองมาไว้ที่ตัวหนึ่งอันนะครับมาทางนี้ละกันอีกหนึ่งช่องบัฟได้ดอกไม้สีขาวไปด้วยนะครับและสุดท้ายครับเราก็เดินอ่ะมาตรงนี้ละกันปุ๊บเอาดอกไม้สีแดงครับก็เก็บมาอีกหนึ่งอันแล้วก็เป็นอันจบ action ของผมไปเมื่อเล่นเสร็จนะครับก็ทำการจั่วการ์ด action เพื่อจบ turn นะครับให้บนมือของเราเนี่ยมีการ์ด action พื้นฐานสองใบเสมอส่วนการ์ด action ที่ใช้ไปนะครับวางไว้ข้างหน้าตัวเองแบบนี้นะครับผมเพื่อจะได้ track ได้ว่าในฤดูนี้คุณเล่นไปแล้วกี่รอบอธิบายเพิ่มเติมของการเดินของผีเสื้อนิดนึงนะฮะในการอพยพของคุณผีเสื้อเนี่ยนะครับผมจะมีกฎสำคัญอยู่สองข้อด้วยกันนะฮะคือหนึ่งผีเสื้อนะครับจะไม่สามารถได้รับดอกไม้จากช่องเดิมซ้ำกันได้ในตาเดียวกันนะฮะสมมุติว่าผมเริ่มเดินจากช่องนี้นะครับผมเดินหนึ่งช่องผมมาที่ดอกสีชมพูอ่ะอันนี้ยังได้ดอกไม้อยู่ปกตินะครับจากนั้นผมเดินอีกหนึ่งช่องมาที่ช่องข้างๆกัน อันนี้ก็ยังได้อยู่เพราะถือว่าคนละช่องแต่ถ้าเกิดว่าผมเดินย้อนกลับมาอีกหนึ่งช่องปั๊บอันนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าจะขัดกับกฎที่บอกไว้เมื่อกี้ก็คือดอกไม้ดอกเดิมไม่สามารถให้ผลผลิตซ้ำได้ในตาเดียวกันนะครับนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งกฎครับก็คือดอกไม้ที่เป็นจุดเริ่มต้นในตานั้นจะให้ผลผลิตไม่ได้นะครับหมายความว่าอะไรสมมุติว่าตัดสินใจเดินสามช่องหนึ่ง สอง แล้วป๊อกกลับมาที่เดิมอันนี้ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะถือว่ามันเป็นช่องเริ่มต้นที่คุณเหยียบไว้ในตอนเริ่มต้นตาและนอกเหนือจากช่องจุดแวะพักปกติที่จะให้ดอกไม้ตามรูปแล้วนะครับผมก็ยังมีช่องของจุดพักพิงครับตามเมืองใหญ่ๆที่เราวางโทเค็นไว้ตอนต้นเกมนั่นแหละหากคุณเดินเข้าไปและในช่องนั้นเนี่ยโทเค็นยังคว่ำอยู่ให้เปิดโทเค็นนั้นขึ้นมาเพื่อดูว่าช่องนี้ให้อะไรกับคุณและที่สำคัญถ้าเกิดว่าคุณคือคนแรกนะครับที่ไปที่จุดพักพิงนั้นๆคือเป็นคนที่เปิดโทเค็นนั่นแหละคุณจะได้โบนัสเพิ่มด้วยครับโดยการได้ทอยลูกเต๋าซึ่งแต่ละด้านของลูกเต๋านะครับก็จะเป็นดอกไม้ที่ปรากฏอยู่ในเกมนี้นั่นเองและอีกหนึ่งหน้าครับจะเป็นรูปทุ่งดอกไม้นะฮะก็จะเป็นรูปวาดแบบนี้นะครับสัญลักษณ์ทุ่งดอกไม้หมายความว่าคุณสามารถเลือกดอกไม้อะไรก็ได้ตามที่คุณต้องการหนึ่งดอกซึ่งนอกเหนือจากรูปทุ่งดอกไม้ที่อยู่บนลูกเต๋านี้แล้วนะครับก็จะมีรูปทุ่งดอกไม้เนี่ยซ่อนอยู่ในโทเค็นจุดพักพิงด้วยนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูว่ามีอะไรบ้างครับ อันนี้เปิดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับแต่ในความเป็นจริงมันจะถูกคว่ำอยู่นะเริ่มจากเมื่อกี้ที่บอกไปจะเป็นรูปวงจรผีเสื้อใช่ไหมฮะซึ่งก็จะมีอยู่สามสีตามการ์ดวงจรผีเสื้อที่อยู่ข้างๆนั่นแหละเปิดได้อันไหนหรือเดินเข้าไปปุ๊บเป็นรูปอันไหนก็ตามคุณหยิบการ์ดนั้นมาไว้ที่ตัวนะฮะหากคุณสามารถเก็บการ์ดวงจรผีเสื้อครบทั้งสี่ใบในสีนั้นนะครับก็คือมีทั้งไข่หนอนดักแด้และผีเสื้อนะครับคุณจะได้รับความสามารถพิเศษที่คุณเปิดไว้ตอนต้นเกมในแถวนั้นด้วยนะครับซึ่งความสามารถต่างๆสามารถดูได้เพิ่มเติมใน rulebook นะครับนอกจากที่เป็นรูปวงจรผีเสื้อแล้วก็จะมีรูปทุ่งดอกไม้ที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะคุณเข้ามาช่องนี้คุณก็หยิบอะไรก็ได้ไปดอกหนึ่งนะครับนอกเหนือจากวงจรผีเสื้อนะครับนอกเหนือจากทุ่งดอกไม้แล้วนะฮะที่โทเค็นจุดพักพิงครับจะมีอีกสามอันที่จะทำให้คุณได้รับการ์ดโบนัสเการอพยพนี่เห็นไหมจะเป็นสีขาวๆแล้วก็เป็นลูกลูกศรนะครับผมแต่ละอันหมายถึงการ์ดอะไรบ้างไล่ดูทีละอันนะครับเริ่มต้นจากบวกหนึ่งนะครับบวกหนึ่งหมายถึงว่าคุณจะได้รับการ์ดใบนี้ไปฮะคุณสามารถเพิ่มการเดินของผีเสื้อได้หนึ่งตัวเพิ่มเสร็จคุณได้แวะพักด้วยคือได้ทรัพยากรเพิ่มด้วยส่วนบวกสองนี้นะครับคุณจะได้รับการ์ดใบนี้ไปฮะจะเพิ่มการเดินของผีเสื้อหนึ่งตัวไปอีกสองช่องนะครับสำหรับการเดินหนึ่งครั้งแต่จะไม่เพิ่มจุดแวะพักนะครับซึ่งการ์ดโบนัสอพยพสองใบนี้นะครับคุณจะต้องลงคู่กับ action ปกติด้วยนะครับไม่สามารถลงเดี่ยวๆได้ยกตัวอย่างการใช้อ่ะกับ action เดิมที่ผมใช้ตาที่แล้วนั่นแหละปกติแล้วถ้าใช้แค่ใบนี้เนี่ยจะสามารถเดินได้สามครั้งครั้งละช่องถูกไหมแต่ถ้าเกิดสมมติ R ผมบวกสองเข้าไปแล้วกันลงคู่กันแบบนี้ปุ๊บนะฮะจะหมายความว่าผมสามารถเพิ่มหนึ่งตัวไปอีกสองช่องได้แปลว่าจากที่เดินสามตัวตัวละช่องจะกลายเป็นว่าหนึ่งตัวในนี้จะสามารถเดินได้ถึงสามช่องเลยหรือถ้าเกิดว่าใช้ใบนี้คู่กับใบนี้ก็จะหมายความว่าคุณสามารถเดินผีเสื้อตัวนี้เดินไปห้าช่องแล้วเก็บของเสร็จปุ๊บคุณเดินเพิ่มอีกช่องหนึ่งแล้วเก็บของเพิ่มได้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับฉะนั้นสำหรับการ์ดโบนัสการอพยพทั้งสองใบนี้นะครับจะต้องลงคู่กับ action ปกตินะผมย้ำอีกทีหนึ่งลงเดี่ยวๆไม่ได้ซึ่งจะแตกต่างกับการ์ดโบนัสการอพยพอีกหนึ่งอันครับซึ่งที่โทเค็นนั้นจะระบุเป็นรูปนี้จะมีลูกศรอยู่สองอันนะครับผมเป็นเลขสามอันหนึ่งเลขสองอันหนึ่งหน้าตาก็จะเหมือนกับ action ปกตินั่นแหละนะครับผมก็คือเดินได้สองครั้งหนึ่งครั้งต้องเดินสามช่องอีกหนึ่งครั้งเดินสองช่องนั่นเองอันนี้สามารถลงแทน action ปกติได้เลยทีนี้ครับคุณผู้ชมอาจจะงงว่าอ้าวพอได้การ์ดโบนัสการอพยพเข้ามาแล้วการ์ดบนมือทีนี้มันก็เกินสองละสิไม่ต้องห่วงครับกฎของการเล่นนะครับสองใบที่ต้องมีอยู่บนมือตลอดคือ action หลักปกติส่วนไอตัวการ์ดโบนัสการอพยพเนี่ยคุณจะมีกี่ใบคุณจะเก็บสะสมมาครบทุกอันอะไรก็แล้วแต่ก็ตามใจคุณนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อใช้ไปสมมุติว่าผมใช้คู่นี้ปุ๊บคุณไม่ได้ต้องจั่วเพิ่มอีกสองใบนะเพราะว่าคุณขาดการ์ด action หลักแค่ใบเดียวคุณก็จั่วอีกหนึ่งใบปุ๊บเพื่อให้เขามีตรงนี้สองใบหรือถ้าเกิดคุณใช้โบนัสอพยพใบนี้วางไปปุ๊บคุณยังมี action หลักอยู่สองใบก็ไม่ต้องจั่วเพิ่มนะครับเข้าใจตรงกันนะจ๊ะสุดท้ายครับบนโทเค็นจุดพักพิงนะครับผมทุกอันที่ทำให้คุณได้การ์ดไม่ว่าจะเป็นการ์ดวงจรผีเสื้อหรือว่าการ์ดโบนัสการอพยพก็ตามนะครับคุณไม่สามารถได้รับการ์ดโบนัสซ้ำกันได้นะครับคือหมายถึงได้เพียงแค่ครั้งละอันเท่านั้นทีนี้ครับถ้าเกิดว่าคุณไปแวะพักในช่องที่ติดกับรูปของใบอ่อนต้นมิววีดเล่าให้ฟังอย่างนี้ไอใบอ่อนของต้นมิววีดเนี่ยเป็นที่ที่เหมาะมากแก่การขยายเผ่าพันธุ์ของคุณผีเสื้อจักรพรรดิเขานะครับดังนั้นแล้วหากคุณไปอยู่ในช่องที่ติดกับใบอ่อนต้นมิววีดแบบนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นช่องใดก็ตามแต่นะครับคุณสามารถทำการขยายพันธุ์ผีเสื้อของคุณได้นะครับ โดยจะต้องอัพรุ่นขึ้นไปอีกรุ่นหนึ่งหมายความว่าอะไรสมมุติว่าตอนนี้เนี่ยผมมีผีเสื้อรุ่นหนึ่งใช่ไหมผมสามารถขยายเผ่าพันธุ์โดยการให้ผีเสื้อรุ่นสองไปเกิดเพิ่มได้นะครับถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็นผีเสื้อรุ่นสองคุณก็สามารถเอาผีเสื้อรุ่นสองขยายพันธุ์ให้กำเนิดผีเสื้อรุ่นสามได้และจากรุ่นสามก็ให้กำเนิดรุ่นสี่ได้อะไรอย่างนี้นะครับโดยทรัพยากรที่ต้องใช้นะครับสามารถดูได้ที่กระดานด้านบนตรงนี้นะครับเขาจะอธิบายอยู่ว่าในการให้กำเนิดนั้นนอกเหนือจากต้องไปอยู่ในช่องที่ติดกับใบอ่อนต้นมิววีดแล้วคุณจะต้องจ่ายโทเค็นรูปดอกไม้ตามจำนวนเหล่านี้ถ้าคุณจะให้กำเนิดผีเสื้อรุ่นสองนะฮะคุณจะต้องจ่ายโทเค็นดอกไม้สองอันที่เหมือนกันอ่ะอย่างเช่นผมมีดอกสีเหลืองตรงนี้สองดอกเหมือนกันผมให้กำเนิดได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดว่าเก็บซ้ำไม่ได้เก็บสามคละก็ได้นะครับคือสามอันอะไรก็ได้ผสมกันนะครับก็สามารถให้กำเนิดผีเสื้อรุ่นสองได้ถัดลงมาครับจากผีเสื้อรุ่นสองจะให้กำเนิดผีเสื้อรุ่นสามคุณใช้สามดอกที่เหมือนกันหรือใช้คละกันสี่ดอกก็ได้ส่วนการให้กำเนิดผีเสื้อรุ่นสี่และผีเสื้อรุ่นสี่ที่เป็นผีเสื้อคู่เนี่ยนะฮะใช้เท่ากันคือสี่ดอกที่เหมือนกันหรืออะไรก็ได้ห้าดอกครับนั่นก็คือวิธีการใช้ action ทั้งหมดที่สามารถเกิดขึ้นได้ในหนึ่งตาของคุณผู้ชมนะครับเกมก็จะเล่นอย่างนี้ไปเริ่มจากคนเล่นคนแรกเสร็จปุ๊บส่งให้คนที่อยู่ทางซ้ายวนไปเรื่อยๆนะครับจนเมื่อครบสี่ turn ในฤดูใบไม้ผลินะครับก็ถือเป็นอันจบฤดูให้นำการ์ด action ทั้งหมดที่ใช้ในตานี้นะครับรวบครับแล้วเคลียร์ลงกองทิ้งไปเลยจากนั้นแล้วเราก็มาคิดคะแนนกันคะแนนมาจากไหนมาจากการฤดูกาลที่เราเปิดไว้ตอนต้นฤดูเนี่ยแหละฮะซึ่งวิธีการคิดคะแนนทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมสามารถดูได้ใน rulebook นะฮะเพราะว่าทาง The Stronghold เนี่ยเขาแปลเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่เดี๋ยวอธิบายสักหนึ่งใบละกันอย่างใบที่เปิดตอนนี้นะฮะ goal เขามีอยู่สองอันในการ์ดใบนี้นะครับผมเริ่มจากครึ่งบนฮะคุณจะต้องมีผีเสื้ออยู่บนกระดานสองตัวเป็นอย่างต่ำและไม่อยู่ต่ำกว่าเมืองแอตแลนตาดูที่แอตแลนตาก่อนแอตแลนตาอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมดูว่าเมืองไหนห้ามต่ำกว่าแอตแลนตาคุณผู้ชมลากเส้นจากมุมตรงนี้นะฮะลากตัดปื๊ดไปถ้าผีเสื้อคุณอยู่ตั้งแต่เส้นนี้เป็นต้นไปลงไปถึงตรงนี้เลยก็ถือว่าอยู่ต่ำกว่าแอตแลนตานะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ที่แอตแลนตาพอดีหรืออยู่เหนือขึ้นมาและมีสองตัวขึ้นไปก็ทำตาม goal ได้สำเร็จก็ได้ไปเลยสี่คะแนนกับอีก goal หนึ่งที่อยู่ครึ่งล่างนะครับอันนี้เขาบอกว่าถ้าคุณมีผีเสื้ออยู่ในช่องสีเหลืองสีส้มและสีเขียวขอแค่อยู่ครบสามสีนี้คุณเอาไปเลยสี่คะแนนทีนี้เมื่อคิดคะแนนจากการฤดูกาลเสร็จแล้วนะครับคนที่มีคะแนนน้อยที่สุดจะได้เริ่มเล่นในฤดูกาลถัดไปหากมีคนคะแนนน้อยสุดมากกว่าหนึ่งคนคนที่อยู่ใกล้ทางซ้ายของคนที่เริ่มเล่นในฤดูนี้จะได้เป็นคนเล่นในฤดูถัดไปนะครับเมื่อเราได้ตัวผู้เล่นคนแรกในฤดูถัดไปแล้วนะครับทีนี้กลับมาดูที่การฤดูกาลนิดหนึ่งนะฮะข้างๆกันครับเขาจะบอกว่าให้กำเนิดหนึ่งตัวที่เป็นรุ่นสองหมายความว่า ถ้าคุณยังมีผีเสื้อรุ่นสองที่ยังไม่ได้เกิดไม่ว่าจะเป็นที่อยู่บนการ์ดฤดูร้อนนี่ก็ตามหรือว่าอยู่ตรงกองสำรองของคุณเนี่ยนะฮะถ้ายังมีอยู่สามารถเกิดฟรีได้หนึ่งตัวครับโดยให้เอาไปวางไว้ในจุดที่มีผีเสื้อรุ่นที่หนึ่งของคุณอยู่ณตอนนั้นในการเกิดนี้เกิดฟรีนะครับไม่ต้องจ่ายดอกไม้ไม่ต้องอยู่ใกล้กับใบอ่อนต้นมิลวีดด้วยนะครับอย่างในกรณีนี้ผีเสื้อรุ่นหนึ่งของผมอยู่นี่ผมได้เกิดฟรีสำหรับรุ่นสองก็มาวางไว้ในที่เดียวกับผีเสื้อรุ่นหนึ่งของผมนี่แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เหลือผีเสื้อรุ่นสองให้เกิดฟรีก็ไม่ต้องทำขั้นตอนนี้นะครับข้ามไปเลยหลังจากที่ให้กำเนิดผีเสื้อรุ่นสองฟรีไปแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปครับให้เอาผีเสื้อรุ่นหนึ่งทั้งหมดที่อยู่บนกระดานออกไปครับจากนั้นเราก็เปิดการ์ดฤดูร้อนขึ้นมานะครับเพื่อดูโกในฤดูนี้หรือมันอาจจะถูกเปิดก่อนถ้าเกิดว่าผู้เล่นทุกคนนะครับสามารถให้กำเนิดผีเสื้อรุ่นที่สองได้ภายในฤดูใบไม้ผลินะฮะทันทีที่ผีเสื้อตัวสุดท้ายบนการ์ดถูกหยิบออกไปคุณเปิดการ์ดฤดูกาลได้ทันทีนะครับผมอ่ะลองมาดูกันสักหน่อยใบนี้เขาบอกว่าอะไรบ้างนะครับท่อนแรกนะฮะคล้ายๆกับอันเมื่อกี้คือต้องมีสามตัวอยู่บนกระดานเป็นอย่างต่ำและห้ามอยู่ทางซ้ายของแอตแลนตาถัดมาครับอีกบรรทัดหนึ่งนะฮะคุณจะได้สองคะแนนต่อผีเสื้อที่อยู่เหนือชิคาโกขึ้นไปจะต่างกันนี้นะไอ้ที่ไม่มีทับเนี่ยสามารถได้คะแนนแค่ครั้งเดียวแต่ถ้ามีทับคุณสามารถได้คะแนนตามจำนวนตัวผีเสื้อที่คุณสามารถทำตามเงื่อนไขได้ย้ำอีกทีอันนี้สองคะแนนต่อผีเสื้อที่ขึ้นไปอยู่เหนือชิคาโกได้อันนี้จะต่างกับเมื่อกี้และไอ้กากบาทนี่ที่อยู่ในแนวเดียวกันได้นะแต่อันนี้ต้องอยู่เหนือชิคาโกเป็นต้นไปแปลว่าอยู่ในเส้นเดียวกับชิคาโกยังไม่ได้นะคุณต้องอยู่เหนือขึ้นมาอีกถึงจะได้คะแนนตัวละสองแต้มเลยถ้าสามารถพาผีเสื้อของคุณขึ้นมาอยู่บนนี้ได้สุดท้ายครับเหมือนเดิมเลยอยู่ในช่องเหลืองช่องส้มช่องเขียวได้เอาไปสี่คะแนนและเราก็จะเล่นเกมในฤดูร้อนนะครับเหมือนฤดูใบไม้ผลิแหละแต่เพิ่ม turn เข้ามา turn หนึ่งเล่นการ์ดครบห้าช่องเมื่อไหร่ปุ๊บก็คิดคะแนนอะไรให้เรียบร้อยจากฤดูร้อนถ้ายังเหลือผีเสื้อกันตรงนี้นะฮะคุณก็เอาไปเกิดให้เรียบร้อยเกิดฟรีหนึ่งตัวจากนั้นแล้วนะครับก็เอาผีเสื้อรุ่นสองทั้งหมดที่อยู่บนกระดานออกจากเกมไปบนกระดานจะเหลือเพียงแต่ผีเสื้อรุ่นสามและรุ่นสี่ถ้าเกิดว่าคุณเกิดทันนะในฤดูร้อนแล้วก็เปิดโกขึ้นมาทำตามโกให้ได้นะครับก็จะได้คะแนนว่ากันไปจากนั้นก็เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงครับซึ่งจะมี turn ในการเล่นคนละหก turn หลังจากที่เล่นครบหก turn ในฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะครับคุณก็ทำการคิดคะแนนจากการฤดูกาลตามปกติแล้วคิดคะแนนเพิ่มครับจากจำนวนผีเสื้อรุ่นที่สี่ที่สามารถบินกลับไปที่เมืองมิชาโอกังได้นะครับผมนับเป็นจำนวนตัวนะฮะถ้าเกิดว่าคุณได้ให้กำเนิดผีเสื้อที่เป็นแบบคูณสองอย่างนี้นะฮะอย่างนี้เขานับเป็นสองตัวนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นผีเสื้อเดี่ยวๆอย่างนี้ก็นับเป็นตัวเดียวยกตัวอย่างเช่นในเมืองมิชัวกังตอนนี้นะฮะพี่เขียวเนี่ยมีอยู่หนึ่งตัวส่วนพี่ส้มเนี่ยถึงจะมีโทเค็นอยู่อันเดียวก็ตามแต่ว่าอันนี้เป็นโทเค็นผีเสื้อคู่แปลว่ามีผีเสื้ออยู่สองตัวส่วนพี่ขาวนี่โอ้มีสองโทเค็นโทเค็นละสองตัวแปลว่าสามารถพาผีเสื้อกลับมาได้ถึงสี่ตัวเลยจำนวนผีเสื้อนี้หมายความว่าคุณจะได้คะแนนตามจำนวนที่ระบุอยู่บนกระดานนี้นะครับแปลว่าถ้าเกิดพากลับมาได้ตัวเดียว ได้ สาม คะแนน พากลับมาได้ สอง ตัวได้ เจ็ด คะแนน พากลับมาได้ สาม ตัวได้ สิบสอง คะแนน พากลับมาได้ สี่ ตัวได้ สิบเจ็ด คะแนน พากลับมาได้ ห้า ตัวได้ ยี่สิบเอ็ด คะแนน พากลับมาได้ หก ตัวได้ ยี่สิบสี่ คะแนน และถ้าเกิดพากลับมาได้มากกว่านี้นะครับ ส่วนเกินนั้นจะได้เพิ่มตัวละ สอง คะแนน หมายความว่า หก ตัวได้ ยี่สิบสี่ แต้ม ตัวที่ เจ็ด บวกไปอีก สอง เป็น ยี่สิบหก คะแนน ตัวที่ แปด กลับมาได้กลายเป็น ยี่สิบแปด คะแนนนั่นเองครับ นอกจากนี้ครับ การ์ดวงจรผีเสื้อที่คุณเก็บมาระหว่างเกมจะมีค่าใบละ หนึ่ง คะแนนด้วยนะครับ สรุปแล้วครับในเกมนี้คะแนนจะมาจาก สาม ส่วนด้วยกัน หนึ่ง คือการ์ดฤดูกาลที่คุณทำมาตลอดทั้งเกมนะฮะ สองจำนวนผีเสื้อรุ่นที่ สี่ ที่คุณสามารถพากลับเมืองมิชัวกังได้ และ สาม การ์ดวงจรผีเสื้อที่คุณสะสมมาตลอดทั้งเกมนำคะแนนทั้ง สาม ส่วนนี้มาบวกรวมกันครับ ใครที่มีคะแนนสูงที่สุดก็เป็นผู้ชนะไป ในกรณีที่เสมอกันครับ คนที่มีจำนวนผีเสื้อในเมืองมิชัวกังตอนท้ายเกมมากกว่าจะเป็นผู้ชนะ ถ้าจำนวนผีเสื้อเท่ากัน ดูจำนวนดอกไม้ที่เหลืออยู่นะครับ ใครมีดอกไม้มากกว่าเป็นผู้ชนะไป ถ้ายังเท่ากันอีก ดูจำนวนการ์ดวงจรผีเสื้อที่เก็บมาระหว่างเกมนะครับ คนที่มีจำนวนการ์ดมากกว่าเป็นผู้ชนะไป และถ้ายังเสมอกันอีกก็ชนะร่วมกันไปเลยครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของ Mariposas ครับ หรือผีเสื้อจักรพรรดินั่นเองนะฮะ ฟังโยไม่ทัน ฟังโยไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ กลับไปดูใน rulebook ของเกมได้เลย เพราะว่า The Stronghold เขาแปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝาก Board Game Night How to Play รวมถึงรายการ Board Game Night และรายการอื่นๆในช่อง TVmunk Official ของเราด้วยนะฮะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลาที่มีคลิปใหม่มาคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดนะครับ แล้วก็ยังมีปุ่มจอยข้างๆปุ่ม subscribe ด้วยนะฮะ สามารถสมัคร Membership สนับสนุนพวกเราเป็นรายเดือนได้มีหลากหลายราคาให้คุณได้สนับสนุนกันกดเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะครับ ฝากเกมนี้แล้วก็ฝากคลิปอื่นๆของพวกเราบอร์ดเกมไนท์ด้วยนะครับบอร์ดเกมไนท์เพราะใครๆก็เล่นบอร์ดเกมครับผม
กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ